ป้าย ดูวิธีการเอานะครับเรียน ดูวิธีการ ป้ายลงไป เพื่อนครูไปไหนแล้วอ๋อ
เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ถ่ายคลิปเลยป่ะ
<coughs> ถ่ายคลิปเลย
ลง เฟซบุ๊ก นะ
คลิปนี่แหละ คลิปแบบนี้น่าถ่าย
อ่าตอนนี้เราได้สีพื้นแล้วสิ่งที่นักเรียนต้องต้องคำนึงถึงในตอนระบายสีพื้นตรงนี้คือพยายามเอาสีให้มันกองอยู่บนกระดาษเลย เพื่ออะไรเพื่อมันแห้งช้าลง เราจะได้มีเวลาในการมาต่อสีนะครับถ้าเรียนไประบายเกลี่ยไปเกลี่ยมาได้จนแห้งสนิท บนกระดาษแล้วเนี่ย มันก็แห้งซะก่อนเวลามาต่อสีมันก็จะแข็งแต่ถ้าเกิดว่ากระดาษมันเปียกอยู่อย่างเนี้ยเวลาเรามาต่อสีมาเชื่อมสีต่อไปมันก็จะไม่แข็ง นะฮะจากนั้นใช้สีส้ม ครูไม่มีสีส้มก็เอาเนี่ยแหละผสมกับเหลือง จริงๆสีของเรียนต้องสดกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าสีครูเริ่มสกปรกแล้ว โอเค แสงเข้าทางด้านนี้เหมือนเดิม นะพยายามเกลี่ยไป เกลี่ยให้โค้งไปในเหมือนทิศทางของ ของวัตถุที่เราจะระบายสีนะครับ เกลี่ยให้โค้งไปเมื่อกี้ครูทำให้นักเรียนเห็นโดยการป้ายในครั้งเดียว แต่ทีนี้เมื่อนักเรียนใช้พู่กัน ผลสังเคราะห์พวกนี้ เวลาเราจุ่มสีแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้สีมาเยอะ ใช่ไหมฮะนักเรียนก็จะต้องพยายามป้ายเอาอย่างนี้ครับพยายามป้ายอย่างนี้สีมันหมดต้องไปจุ่มใหม่ สีหมดต้องไปจุ่มใหม่ ป้ายไป เป็นการไล่น้ำหนักฝึกไล่น้ำหนักกับสีน้ำ ทำน้ำหนักไล่น้ำหนักให้เป็น นักเรียนจะมาช้าอยู่ ไม่ได้นะครับต้องไปแบบ ต่อเนื่องไปเลย เวลาลงมือทำต้องต่อเนื่องไปเลยเพราะฉะนั้นสีนักเรียนต้องเตรียมไว้ เตรียมไว้เลย จำไว้ว่าสีน้ำเวลาระบายจะต้องระบายให้ชุ่ม อย่าให้แห้งแล้งเด็ดขาด ต้องระบายให้ชุ่ม แล้วพยายามไม่ต้องไปเกลี่ยมันเกิดว่าถ้าถ้ากระดาษเรามันชุ่มเนี่ยมันเปียกหรือสีมันจะค่อยค่อยๆฟุ้งซึมเข้าหากันเอง จะฟุ้งซึมเข้าหากันเอง ต่อด้วยสีแดง ต่อด้วยสีแดง นะครับ สีในขณะที่มันเปียกอยู่เวลาเราป้ายลงไปแต่ละครั้งเนี่ย รอยต่อของสีเนี่ยมันจะค่อยๆฟุ้งออกไปเองนะครับ เพราะสีน้ำก็บอกว่าเวลาเขียนสีน้ำเนี่ยเหมือนทำเล่นแต่จริงเอาจริงนะแต่ว่าดูเหมือนทำเล่น ดูเหมือนทำเล่นๆแต่นักเรียนนักนักเรียนทำง่ายไอ้ดูเหมือนทำเล่นเพราะนักเรียนเล่นอยู่แล้ว ก็จะง่ายหน่อย โอเคนะครับนี่คือส่วนของแดงต่อไปคุณจะต่อด้วยม่วงจบด้วยสีม่วง เอาน้ำเงินมาผสมแดงก็ได้ มันต่อด้วยม่วง จบด้วยสีม่วงเลย นะ นี่คือการไล่น้ำหนักสีน้ำในโทนร้อนนะฮะลงในรูปทรง เอารูปทรงง่ายๆทรงกลมก่อนแน่นอนอะเวลาเราไปเขียนสีน้ำเนี่ยมันหลีกเลี่ยงรูปทรงพวกนี้ไม่ได้ไปเขียน พืชผักผลไม้อะไรพวกนี้มันจะอยู่ในรูปทรงพวกนี้ครับ